วันนี้นี่จะมาแชร์ 5 เทคนิคที่จะทำให้ทุกคนพูดภาษาอังกฤษเร็วขึ้น เป็นธรรมชาติมากขึ้น ลื่นขึ้น กริบขึ้น แล้วก็ยังจะเข้าใจเจ้าของภาษามากขึ้นเวลาที่เขาพูดกับเราด้วยค่ะ มีอะไรบ้างนั้นไปฟังกันเลยใน learnenglish ค่ะ เทคนิคที่ 1 นะคะ เทคนิคนี้เนี่ยนิดเคยทำวิดีโอแยกเอาไว้แล้วนะคะ ก็คือเรื่อง linking หรือว่าการเชื่อมเสียงนั่นเองค่ะ ถ้าเราสังเกตนะคะ คนที่เรียนภาษาอังกฤษมาระยะหนึ่งแล้วก็พูดคล่องขึ้นนะคะ เขาจะมีการพูดภาษาอังกฤษโดยการลิงก์เสียงหรือว่าเชื่อมเสียงนั่นเองค่ะ การเชื่อมเสียงก็คือการที่เราเอาเสียงท้ายนะคะ ก่อนหน้านั้นกับเสียงสระนะคะ มาผสมเสียงกันนะคะ โดยที่เราพูดแบบไม่มีช่องว่างนั่นเอง ยกตัวอย่างประโยคนี้ถ้าเราอ่านแบบปกติ โดยที่มีช่องว่างและไม่เชื่อมเสียงนะคะ เราจะอ่านได้ว่า Would you like to go with me this afternoon to buy cats and dogs? แต่ถ้าเราเชื่อมเสียงนะคะ เราจะอ่านโดยที่มันไม่มีการติดขัดหรือช่องว่าง แล้วก็จะเชื่อมเสียงระหว่างเสียงท้ายและเสียงสระนะคะ เป็น Would you like to go with me this afternoon to buy cats and dogs? มันจะมีการเชื่อมเสียงระหว่าง this af this af จะกลายเป็น this afternoon แล้วก็ cats and dogs cats and dogs นั่นเองค่ะ ประโยคที่ 2 ค่ะ ถ้าเราอ่านแบบปกติ Paul and I don't like cheese. Does it sound strange? Paul กับฉันไม่ชอบกินชีส ฟังดูแปลกไหม ตรงนี้มีการเชื่อมเสียงตรง Paul แล้วมีคำว่า and ใช่ไหมคะ แล้วก็ does มาที่ it ทีนี้ถ้าเราอ่านแบบเชื่อมเสียงเราจะพูดเป็น Paul and I don't like cheese. Does it sound strange? เห็นไหมคะ มันจะมีการลดช่องว่างมากขึ้น ประโยคที่ 3 ค่ะ Rain falls in all seasons where I live. ฝนตกทุกฤดูเลยที่ฉันอยู่ ลองสังเกตว่าเราเชื่อมเสียงตรงไหนคะ มีหลายที่เลยค่ะประโยคนี้ Rain falls in all seasons where I live เห็นไหมคะ ตัวที่เราขีดไฮไลท์ไว้ก็คือตรงที่เราเชื่อมเสียงของตัวท้ายไปที่สระนั่นเองค่ะ
I'm gonna go into town and pick up those type pages today, so maybe this afternoon would be a good time to.
Later.
I'm gonna go into town and pick up those type pages today, so maybe this afternoon would be a good time to.
Later.
เทคนิคต่อมานะคะก็คือ reduction ค่ะ reduction คืออะไร ลองไปฟังตัวอย่างกันเลยค่ะ I'm gonna go to the market. Do you wanna come? I got to buy some ingredients for the pizza that I try to make, and I have to stop at the drugstore for buying some medicine as well. จากตัวอย่างนะคะ เห็นตัวที่ไฮไลท์ไหมคะ ตัวที่ไฮไลท์นี่แหละค่ะที่เราเรียกว่า reduction เวลาที่ฝรั่งหรือเจ้าของภาษาเขาพูดแบบที่ไม่เป็นทางการนะคะ เขาจะพูดเร็วๆเร็วๆใช่ไหมคะ ดังนั้นก็คือมันไม่มีเวลาให้กับการย้ำเสียงท้ายทุกๆ อัน ทีนี้พอเราพูดเร็วๆเนี่ย มันก็เกิดทำให้มีการเปลี่ยนเสียงหรือว่าลดเสียงลงนั่นเองนะคะ เราจึงเรียกเทคนิคนี้ว่า reduction นั่นเองนะคะ มาดูจากคำที่อยู่ในตัวอย่างกันเลยค่ะ อันแรกเลยนะคะ gonna ก็คือมาจาก going to ที่แปลว่าจะนั่นเองค่ะ wanna ก็คือมาจาก want to ที่แปลว่าอยากจะ gotta ก็คือมาจาก have got to หรือว่า got to นั่นเองนะคะ ที่แปลว่าต้อง และ tryna ก็คือมาจาก try to ที่แปลว่าพยายามที่จะทำอะไรสักอย่าง และ have to have to ตัวนี้นะคะ แปลว่าต้องเหมือนกัน แต่ว่าเราเอาไว้ใช้กับประธานที่เป็น I you we they แต่ถ้าประธานเป็นคนเดียวเช่น he she it นะคะ เราจะใช้เป็น has to has to เช่น she has to go เธอต้องไปละ อย่างนั้นนั่นเองนะคะ reduction ตัวนี้นะคะยังมีอีกเยอะแยะที่เป็นเพื่อนเขานะคะ ได้แก่คำว่า give me เราจะย่อเป็น gimme gimme หรือ let me ที่ย่อมาจาก let me นั่นเอง หรือ oughta ที่มาจาก ought to นั่นเองนะคะ
I don't want to kill you. I don't want to kill you.
เคยได้ยินเพลง What you say What you say ไหมคะ เคยสงสัยไหมคะว่า what ตรงเนี้ยเขาเอามาจากไหน ตรงนี้นะคะมันมาจากประโยคที่บอกว่า what did you say แล้วก็เชื่อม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 จนเหลือแค่ what you say นั่นเอง แปลว่าคุณพูดอะไรนะ นั่นเองนะคะ ตรงนี้ก็คือเทคนิคที่ 3 ที่เราเรียกว่าการกลืนเสียงนั่นเองค่ะ การกลืนเสียงแบบนี้นะคะ เวลาที่คำที่ลงท้ายด้วยตัว t และคำต่อมาเป็นตัว y จะมีการกลืนเสียงเป็นชะชะนั่นเอง ถ้าให้พูดอาจจะนึกไม่ออกไปดูตัวอย่างประโยคกันเลยค่ะ ประโยคแรกนะคะ ถ้าเราอ่านแบบปกติเราจะพูดว่า don't you think I'm pretty ถ้าเราพูดเร็วๆค่ะ เราจะพูดเป็น don't you think I'm pretty don't you think I'm pretty เห็นไหมคะ มันจะมีการเชื่อมเป็น don't don't เป็นเสียง ch นั่นเองค่ะ อันต่อมาค่ะคำที่ลงท้ายด้วยตัว d และคำต่อมาเป็นตัว y นะคะ ก็จะกลายเป็นเสียง j j แบบ j j นะคะ ไม่เชิงเชนะคะ ยกตัวอย่างเช่น Did you talk with her ถ้าเรากลืนเสียงกันนะคะ จากตัว did ที่เป็นลงท้ายด้วย d กับตัว u นะคะ เราจะพูดเป็น Did you talk with her Did you talk with her เห็นไหมคะ มันจะมีการแบบ j j นั่นเอง
Don't you wish your girlfriend was hot like me? Don't you wish your girlfriend was hot like me?
เทคนิคที่ 4 นะคะก็คือการกลืนเสียงนะคะ หรือว่าเชื่อมเสียงนะคะ เวลาที่คำก่อนหน้านั้นเป็นคำอะไรแล้วคำต่อมาเป็น of นะคะ ก็จะลดทอนเสียงลงมาค่ะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่า kind of นะคะ จะเหลือแค่ kinda หรือ sort of จะเหลือแค่ sorta ยกตัวอย่างประโยคเช่น พิซซ่าของคุณเนี่ยดูใหญ่กว่าของฉันนะ Your pizza looks kind of bigger than mine ถ้าเราอ่านแบบปกติมันก็จะค่อนข้างลำบาก ดังนั้นถ้าเราพูดแบบเชื่อมเสียงแบบเป็นธรรมชาติ เราจะพูดว่า Your pizza looks kind of bigger than mine เห็นไหมคะ จะเหลือแค่ kinda นั่นเองนะคะ หรืออีกตัวอย่างหนึ่งค่ะ คุณช่วยออกไปยืนข้างนอกได้ไหม Can you go stand out Of the room ตรง out of สังเกตเวลาที่เราลงน้ำหนักเสียง out of ถ้าเราเน้นทุกๆพยางค์มันก็จะลำบากแล้วก็จะยากเราเสียเวลาใช่ไหมคะ ดังนั้น out of ก็เหลือแค่ out out หรือ out of แบบเชื่อมเสียงก็ได้ค่ะ ดังนั้นเราจะพูดเป็น Can you go stand out of the room หรือ Can you go stand out of the room นอกจากนี้นะคะก็ยังมี sort of หรือแค่ sorta lot of หรือแค่ lotta lots of หรือแค่ lots of
I kinda sorta wrecked your car. I kinda sorta wrecked your car.
รูปแบบสุดท้ายค่ะก็คือ contractions contractions ก็คือเวลาที่เราพูดรูปกริยาช่วยในรูปแบบคำย่อๆนั่นเองค่ะ สังเกตเลยนะคะ เวลาที่ในหนังภาพยนตร์หรือรายการที่มันไม่เป็นทางการต่างๆเนี่ย เวลาเขาพูดน้อยมากค่ะ ที่ฝรั่งจะพูดแบบรูปแบบเต็มประโยคนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ฉันจะไปตลาด I am going to the market เขาก็จะไม่พูดเป็น I am แต่เขาจะพูดเป็น I'm going to the market เพื่อลดระยะเวลานั่นเองค่ะ หรือเป็นธรรมชาติมากขึ้น มีอะไรบ้างไปดูตัวอย่างประโยคกันเลยค่ะ เช่น ประโยค verb to be ค่ะ แทนที่เราจะพูดเป็น I am เราก็พูดเป็น am she's he's they're you are นั่นเองค่ะ หรือ verb to have แทนที่เราจะพูดว่า ฉันมีแมวสองตัว I have got two cats เราก็พูดเป็น I've got I've มันจะมีเสียง I've เวลาที่เราพูด verb to have นะคะ I've got two cats. They've got two cats หรือ They've been here for so long. They've been here for so long หรือ verb ช่วย will ที่แปลว่าจะนั่นเอง แทนที่เราจะพูดเป็น they will go to the market เราก็พูดเป็นรูปย่อค่ะ เป็น they'll มันจะเป็นเสียง l ข้างในนั่นเองนะคะ เป็น they'll go to the market. I'll go to the market เป็น l นั่นเอง หรือ she'll go to the market นั่นเองนะคะ
I'm going to pick a fight. I'm going to pick a fight.
จริงๆ มี contractions อีกเยอะแยะเลยค่ะ แต่ว่าเชื่อว่าเทคนิคเหล่านี้นะคะ ทุกคนน่าจะเอาไป adapt ได้นั่นเองนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับหลาย ๆ คนที่อยากจะพัฒนาภาษาอังกฤษ แล้วก็พูดให้เป็นธรรมชาติมากขึ้นนะคะ ลองเอาไปใช้ดูค่ะ และคิดว่าถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ ให้ channel นี้แล้วก็คลิปนี้ด้วยค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ Bye.